หลายคนทำงานทั้งชีวิตแต่พอแก่ตัวกลับไม่พอใช้ บางคนหาเงินเก่งแต่ใช้ไม่เป็น บางคนประหยัดสุดขีดแต่ก็ไม่มีเงินเก็บ สาเหตุไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะไม่เคยวางระบบจัดการเงินให้ถูกจังหวะ เราไม่ได้ต้องการเงินมากที่สุดในช่วงวัยหนุ่มสาว แต่เราต้องการความมั่นคงยาวนาน ที่พาเราอยู่ได้ถึงวัยเกษียณ และความโชคดีนั้นคือ เราสามารถเริ่มต้นวางแผนตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ หรือมีต้นทุนแค่ไหน วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบที่เข้าใจง่ายๆ เทคนิคจัดการเงิน การใช้เงินและการเก็บเงิน ที่ทำให้คุณสบายได้จนถึงยามแก่เฒ่า ไม่ต้องเป็นนักการเงินก็ทำตามได้เลย เริ่มจากเข้าใจคำว่าพอใช้กับพอเก็บว่ามันไม่เหมือนกัน หลายคนคิดว่าเงินเดือนที่เหลือ คือใช้เงินดีแล้ว แต่ความจริงที่ยังเหลือเงินอยู่ เพราะยังไม่มีเหตุฉุกเฉิน ไม่ใช่เพราะคุณวางแผนดี ระบบที่ดีคือใช้พอเก็บ และเก็บให้พอใช้ในอนาคต ไม่ใช่นำไปใช้ก่อน แล้วค่อยดูว่าเหลือไหม การจัดเงินแบบนี้เริ่มได้ทันที แค่คุณกันเงินเก็บก่อนใช้ และเปลี่ยนวิธีคิดว่า เงินที่เก็บไว้ไม่ใช่ของเหลือ แต่คือของสำคัญที่สุดในแต่ละเดือน จัดแบ่งเงินแบบง่ายๆ ที่คนรวยส่วนใหญ่ใช้ คือสูตรเงินสามก้อน ก้อนแรกสำหรับการใช้จ่ายประจำ ก้อนที่สอง เงินเก็บที่ปลอดภัย และใช้ได้ในยามฉุกเฉิน ก้อนที่สาม เงินสำหรับเพื่อการลงทุน เงินก้อนแรกคือใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่ต้องไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินก้อนที่สองคือใช้ยามฉุกเฉิน เช่นเจ็บป่วย ยามตกงานต้องใช้ทันที เงินก้อนที่สามคือลงทุน เช่นลงทุนหุ้น ซื้อกองทุน หรือทรัพย์สินง่ายๆ เมื่อมีระบบแบบนี้ เงินทุกบาทที่คุณหามาได้ จะมีที่อยู่เป็นระบบ คุณไม่ต้องเก่งบัญชี ไม่ต้องลงแอปซับซ้อน แค่มีวินัยแบ่งสามส่วนแบบนี้ แล้วทำเป็นประจำทุกๆเดือน คุณก็เริ่มมีระบบเก็บเงินที่อยู่ได้นาน แบบไม่ต้องฝืนใจทำ รายได้น้อยไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คนจำนวนมากรอให้เงินเดือนเพิ่มก่อน แล้วค่อยเริ่มเก็บ แต่ความจริงคือคุณไม่เคยมีเงินพอ ถ้าคุณไม่เคยกันเงินไว้เก็บ เริ่มจากแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ไม่ว่าคุณได้เดือนละ แปดพัน หรือ แปดหมื่น อย่าดูถูกเงินก้อนเล็ก เพราะเงินล้านคือผลรวม ของเงินเล็กที่คุณไม่ได้แตะต้องมัน และเมื่อคุณเริ่มเก็บอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีทั้งเงินฉุกเฉินและเงินเพื่ออนาคต โดยไม่ต้องรอให้รวยก่อน เพราะนิสัยเก็บเงินเก่งนั้นสำคัญกว่าเงินเดือนสูงเสมอ ถ้าคุณเก็บเงินไว้เฉยๆ เงินจะเริ่มหายไปเพราะอัตราเงินเฟ้อ คนที่เข้าใจเรื่องนี้ จะเริ่มให้เงินทำงานแทนตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนระดับมืออาชีพ แต่ต้องรู้จักการลงทุนพื้นฐาน เช่นกองทุนรวม หรือหุ้นปันผล เริ่มจากการเข้าใจความเสี่ยง และกระจายความเสี่ยงให้ดี ไม่ต้องทุ่มหมด แค่ลงทุนอย่างมีแผน และไม่เอาเงินฉุกเฉินไปเสี่ยง เพราะคนที่อยู่สบายตอนแก่ ไม่ใช่คนที่เก็บเงินไว้เฉยๆ แต่คือคนที่ให้เงินได้เติบโต ในขณะที่เขาไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา สร้างนิสัยจดบัญชีรายจ่ายอย่างง่ายๆสำหรับตัวเอง คุณไม่ต้องเขียนละเอียดทุกบาท แค่รู้ว่าแต่ละเดือนเงินไปไหนบ้าง ดูว่าอะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็น อะไรทำให้คุณใช้เกินตัว คนที่ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน มักไม่มีเงินเก็บ แต่คนที่รู้ว่าเงินใช้กับอะไร จะเริ่มควบคุมได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเครียด แต่เป็นเรื่องพื้นฐานของความสบาย เพราะถ้าคุณไม่รู้เงินไปไหน คุณจะไม่รู้จะแก้ตรงไหน แค่จดเดือนละครั้ง ทบทวนทุกสิ้นเดือน คุณจะประหลาดใจว่าแค่รู้อย่างเดียว ก็ทำให้เก็บเงินได้มากขึ้นทันที อย่าอายที่จะเริ่มจากเงินที่เล็กน้อย การเก็บเงินแค่ ยี่สิบ บาทต่อวัน ถ้าคุณเก็บวันละ ยี่สิบ บาท จะเท่ากับปีละ เจ็ดพันสามร้อย บาท สิบ ปีเท่ากับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท และถ้าลงทุนเพิ่มระหว่างทาง มันจะโตยิ่งกว่านั้นอีกมาก สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่มันเป็นความสม่ำเสมอ การมีเงินก้อนใหญ่ ไม่เคยเริ่มจากเงินก้อนใหญ่ แต่มาจากคนที่รู้จักรักษาเงินเล็กๆ ให้คงอยู่ไม่หายไป เมื่อเงินเริ่มเพิ่มพูนขึ้น มันจะสร้างวินัยให้เรา และวินัยนี่เอง ที่เป็นต้นทุนของชีวิตที่สบาย ไม่ใช่โชคดี ไม่ใช่ดวงดี แต่เป็นนิสัยดีๆ ที่ทำซ้ำเป็นประจำนั่นเอง แยกเงินที่ต้องใช้จ่ายประจำออกจากเงินเก็บให้เด็ดขาด อย่าเก็บเงินไว้ในบัญชีเดียวกับที่ใช้รูดบัตร จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าน้ำ หรือซื้อของที่ต้องใช้ ให้เปิดบัญชีใหม่ไว้ใช้เก็บโดยเฉพาะ แล้วไม่แตะมันเลย การแยกบัญชีนั้น จะช่วยทำให้คุณไม่เผลอใช้เงินส่วนนั้น และรู้ทันทีว่าเงินเก็บมีเท่าไหร่ เริ่มจะเห็นชัด ไม่ใช้เงินมั่ว คุณไม่ต้องใช้เทคโนโลยีซับซ้อน แค่เปิดบัญชี สองสาม บัญชี แล้วตั้งชื่อให้ชัดเจนสำหรับคุณ เช่นเงินใช้ เงินเก็บ เงินโต เมื่อเงินมีบ้านของมัน คุณจะเริ่มจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้น และเงินก็จะอยู่กับคุณนานขึ้น แบบไม่ต้องคุมเข้มจนเครียด อย่าประมาทกับเงินเล็กๆน้อยๆที่ใช้ในทุกๆวัน กาแฟแก้วละหกสิบบาท ค่าส่งอาหาร ค่าหวย ค่าขนม ค่าบัตรสมาชิก เงินเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่ถ้ารวมทั้งเดือนแล้ว อาจเท่าค่ากินของคุณทั้งสัปดาห์หรือมากกว่า คุณไม่ต้องตัดออกทั้งหมด แต่แค่เลือกเฉพาะที่ใช่จริงๆ สิ่งไหนที่ไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้น หรือมีความสุขขึ้นจริง ให้ถามตัวเองว่าถ้าเอาเงินนี้ไปเก็บ ฉันจะรู้สึกดีขึ้นไหม เงินบางก้อนคือความเคยชิน ไม่ใช่ความจำเป็น เมื่อคุณเริ่มเห็นตรงนี้ เงินเก็บจะมาโดยไม่ต้องฝืนเก็บ คนที่อยู่สบายตอนแก่ เริ่มสร้างเงินนิ่งตั้งแต่ยังไม่แก่ เงินนิ่งคือรายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องลงแรงมาก เช่นดอกเบี้ย เงินปันผลจากหุ้น เงินจากค่าเช่า รายได้พวกนี้ต้องใช้เวลาสร้าง ต้องลงทุน ต้องรอผลบ้าง แต่เมื่อมันเริ่มเข้ามา คุณจะเบาแรงลงได้จริง อย่าเพิ่งคิดว่าต้องมีเป็นล้านถึงจะเริ่มได้ คุณเริ่มจากหลักร้อยหลักพันก็ได้ เมื่อคุณให้เงินทำงาน แทนที่คุณต้องทำงาน คุณจะรู้ว่าแก่แบบมีเงินนิ่ง คือความสบายของจริง และคุณสร้างมันได้ตั้งแต่วันนี้เลย เตรียมพร้อมเงินฉุกเฉินก่อนลงทุนเสมอ เงินฉุกเฉินคือเงินที่คุณใช้ได้ทันทีในยามจำเป็น เช่นเจ็บป่วยกระทันหัน ตกงานหรือภัยพิบัติ ควรมีเก็บไว้ขั้นต่ำ สามถึงหก เดือน ของค่าใช้จ่ายประจำ เพราะถ้าไม่มีเงินส่วนนี้ คุณจะต้องถอนการลงทุนก่อนเวลา ซึ่งมันทำให้คุณเสียโอกาสดีๆไป เงินฉุกเฉินไม่ใช่เงินโต แต่มันคือเกราะ คุณจะใจเย็น และตัดสินใจเรื่องการเงินได้ดีขึ้น แค่มีเงินส่วนนี้คอยอยู่ข้างหลัง เมื่อคุณอุ่นใจ คุณจะกล้าเก็บ กล้าลงทุน และไม่ตื่นตกใจง่าย ความสบายตอนแก่ เริ่มจากการเงินที่เก็บไว้อย่างมีแผน วางเป้าหมายการเงินแบบมีเรื่องของตัวเองอยู่ในนั้น อย่าเก็บเงินแค่เพราะคนอื่นบอกให้เก็บ แต่ควรเก็บเงินเพราะคุณ มีเหตุผลส่วนตัวที่มีความหมาย เช่นอยากเกษียณก่อนวัย ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลาน อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง หรืออยากมีอิสระทางเวลา เมื่อเป้าหมายชัด คุณจะไม่ใช้เงินตามอารมณ์ คุณจะไม่ยอมซื้อของที่ไม่ตรง กับอนาคตในฝันของคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณหยุดฟุ่มเฟือย คุณกำลังบอกกับตัวเอง ว่าอนาคตของฉันมันสำคัญกว่าอารมณ์ชั่วคราว หมั่นรีวิวการเงินของตัวเองอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดี ไม่ต้องนั่งทำบัญชีสิบชั่วโมง แต่ให้คุณมองดูว่า รายได้เพิ่มขึ้นหรือมันลดลง รายจ่ายไปทางไหน เงินที่เก็บอยู่ครบไหม ปรับแผนเล็กๆ ถ้าเดือนนี้ใช้เกิน หรือเก็บได้น้อยกว่าที่ตั้งใจ เพราะการเงินที่มั่นคงไม่ใช่แผนที่เป๊ะ แต่คือแผนที่มีการปรับตามจริงตลอดเวลา การรีวิวยังช่วยให้คุณไม่หลุดเป้า ช่วยทำให้ไม่วอกแวก และช่วยให้คุณภูมิใจ ว่าแม้รายได้จะน้อย แต่ฉันก็ยังวางแผนได้ดี สิ่งนี้ให้กำลังใจคุณได้มากกว่าที่คิด เลิกมองว่าการจัดการเรื่องเงินคือเรื่องของคนรวย เพราะยิ่งตอนคุณยังไม่รวย คุณยิ่งต้องจัดการ เรื่องการเงินให้ดีขึ้น เงินทุกบาทของคุณมีค่า และมีสิทธิ์เปลี่ยนชีวิตได้ คุณอาจไม่มีเงินลงทุนทีละเยอะๆ แต่คุณมีเวลา และเวลานี่แหละ คือสิ่งที่เปลี่ยนเงินเล็กๆ ให้เป็นเงินก้อนโต คนรวยเริ่มจากวางแผนตอนยังไม่รวย คุณก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเริ่มตอนนี้ แค่ให้คุณค่ากับเงินในมือ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เงินจะเริ่มมาอยู่กับคุณนานขึ้นเรื่อยๆ รู้จักคำว่าพอประมาณกับการใช้เงินการใช้ชีวิต คุณไม่ต้องประหยัดจนกดดัน หรือใช้ฟุ่มเฟือยแบบไม่คิด แต่ให้หาจุดที่คุณใช้แล้วไม่เครียด และยังเก็บเงินได้อยู่ บางคนยอมอดจนเกินไป กลายเป็นเกลียดการเก็บเงิน บางคนใช้จนหมด แล้วมานั่งเครียดตอนสิ้นเดือน คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้คุณใส่ใจมากขึ้นทีละนิด จุดที่พอดีของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ถ้าคุณค้นหาจนเจอแล้ว คุณจะอยู่แบบไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินไปตลอดชีวิต หัดพูดเรื่องเงินกับคนในครอบครัวอย่างจริงใจ ไม่ต้องรอให้มีปัญหาแล้วค่อยเปิดใจ การพูดเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือการเตรียมความพร้อมร่วมกัน บอกกันว่าใครเก็บอะไร ใครจ่ายอะไร อนาคตอยากวางแผนยังไง การสื่อสารเรื่องเงิน จะลดความขัดแย้งในบ้าน และทำให้ทุกคนรู้ ว่าความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว คุณไม่ต้องเปิดบัญชีให้ดู แต่ให้ความชัดเจนมากกว่าการเดา เพราะบ้านที่คุยเรื่องเงินได้อย่างสบายใจ มักจะวางแผนการเงินได้ไกลกว่าเสมอ วางแผนเงินเพื่อความสุขไว้ด้วย อย่าเก็บไว้อย่างเดียว ชีวิตต้องมีเรื่องดีๆ รวมกับการวางแผน เช่นตั้งงบเล็กๆสำหรับเที่ยว ดูหนังหรือซื้อของที่ทำให้ยิ้ม เงินส่วนนี้จะไม่กระทบแผนระยะยาว ถ้าคุณวางแยกไว้ชัด และมันจะช่วยให้คุณ ไม่รู้สึกว่าการเก็บเงินคือความทุกข์ เพราะความสุขในชีวิตก็สำคัญ คุณไม่ต้องตัดทุกอย่างออกจากชีวิตเพื่อเกษียณ แต่ให้คุณ balance ให้ดี ว่าวันนี้ก็อยู่ได้ และพรุ่งนี้ก็ไม่ลำบากด้วย มีเงินแล้วอย่าลืมทำประกันขั้นพื้นฐาน ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ และประกันชีวิตแบบจำเป็น เพราะค่ารักษาในอนาคต อาจกลืนเงินเก็บคุณหมดทั้งก้อน ประกันที่ดีคือไม่แพงเกินไป และคุ้มครองตรงกับความเสี่ยงจริง คุณไม่ต้องซื้อทุกแบบ แต่ควรศึกษาว่าอะไรที่คุณขาดไม่ได้ การทำประกันไม่ใช่เรื่องโชคร้าย แต่มันคือวิธีการ กันเงินก้อนใหญ่ในอนาคตไม่ให้ไหลหาย สิ่งนี้จะช่วยให้คุณ แก่ตัวแบบไม่ต้องกลัวล้มป่วยแล้วหมดตัว อย่าฝากอนาคตไว้กับลูกหลานหรือรัฐบาล ถ้าคุณวางแผนดีตั้งแต่วันนี้ คุณจะดูแลตัวเองได้แบบไม่ต้องรอใคร คุณจะใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่ด้วยความกังวล และนั่นคือของขวัญที่คุณให้กับตัวเอง คุณไม่ต้องมีเงินเยอะมาก แค่มีพอใช้ มีพอรักษา มีพออยู่อย่างพอใจ สิ่งนี้เรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน ในแบบที่คุณออกแบบเอง มันคือความสุขที่ไม่ขึ้นกับเศรษฐกิจ และไม่ขึ้นกับใครทั้งนั้น คุณเริ่มได้จากการคิดให้ไกล แล้วทำให้ชัดในวันนี้ อย่ามัวแต่หาเงิน จนลืมว่าเงินคือตัวช่วยไม่ใช่ตัวคุณ จงใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่ดี สร้างความสุข และความสบายใจ เก็บให้อุ่นใจ ใช้ให้มีคุณค่า เมื่อถึงวัยที่แรงเริ่มน้อยลง แต่ยังอยากใช้ชีวิตดีๆ เงินที่คุณจัดการไว้อย่างดี จะกลายเป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งคุณ และถ้าทำได้แบบนี้ คุณจะไม่กลัวความแก่เลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่ต้องรอให้เก่งการเงินถึงจะเริ่มวางแผนได้ แค่เริ่มใส่ใจ ใส่ระบบ และใส่ใจวินัย วันนี้คุณอาจยังไม่เห็นเงินก้อนใหญ่ในบัญชี แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ คือการสร้างอนาคตที่มั่นคง อย่ารอให้แก่แล้วค่อยวางแผน ให้คุณทำตอนที่ยังมีแรง ยังมีเวลา และยังมีโอกาส แล้วชีวิตตอนแก่ จะเต็มไปด้วยความสบายใจ ไม่ใช่ความกลัวหรือความกังวล เพราะคุณได้เตรียมไว้แล้วทุกอย่าง แบบที่ไม่ต้องพึ่งดวง แค่ต้องพึ่งวินัยของตัวเอง